วันนี้นะคะจะพาไปกินพิซซ่ากันนะคะ แล้วก็ฟังเพลงที่ลาเบียร่านะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่โด่งดังเรื่องพิซซ่านะคะ ใครมาหัวหินต้องมากินพิซซ่า มาฟังดนตรีสดที่นี่นะคะ ดนตรีสดจะเริ่มสองทุ่ม วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปไกลมาก เดินประมาณเจ็ดเก้าจากโรงแรมนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ใครขี่รถมาก็จะเจอลาเบียร่าก่อนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันไปดูว่าพิซซ่าเขาจะอร่อยแค่ไหนค่ะ มิสแกรนด์ภูเก็ต ดีนะแต่ผ้าใบนะคะมิสแกรนด์ก็จะกลิ้งลงมานะคะ อันนี้บรรยากาศยามเย็นเพื่อนๆดูสิ นี่นะ ใครไม่ชอบว่ายน้ำกลางวันนะ ก็กระโดดน้ำกลางคืนได้นะคะ อากาศเย็นสบายมาก นี่คือบรรยากาศยามเย็นของที่พักนะคะเพื่อนๆ ชิลสุดๆนี่นะคะ แสนสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน ล็อบบี้นะคะล็อบบี้ก็จะเต็มไปด้วยศิลปะ ศิลปะเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็มีงานของเพื่อนๆดิฉันด้วย นี่นะคะ เป็นงานของเพื่อนๆของดิฉันเอง ภูมิใจนำเสนอ สวยงามนะคะ โรงแรมก็จะตกแต่งด้วยศิลปะซะเยอะชิ้นนี้ก็สวย ชิ้นนี้ก็สวยนะคะ แต่งตัวอย่างไรให้เข้ากับงาน <laughs> นี่ก็จะเป็น reception นะคะ ฉันคนสวยนะคะ อย่าขโมยทิป reception นะคะ แล้วก็ ลาเบียร่าเนี่ยอยู่ไกลมากนะคะเพื่อนๆนี่หน้าซอยนะคะเดินตามเสียงไป ว่ากันว่าคนช่างจะเมาค่ะ นี่เรามาตอนเขาเปิดเลยค่ะ
เราก็เดินออกจากนอนดีนะคะ มานี่เลยค่ะวัดอุณหภูมินะคะ ก่อนจะเข้าร้านลาเบียล่านะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ โรงแรมนอนดีเนี่ยแนะนำมาเลยว่า เวลามาพักที่นี่ต้องแวะมาฟังเพลงแล้วก็มา drink นะคะ กินพิซซ่าที่นี่เลย น้องก็จะเอาเมนูมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากจะรับประทานอะไร เมนูก็มากมายนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เดี๋ยววีวีนะคะจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าเมนูเนี่ย ของเขามีอะไรบ้างนะคะ เราสนใจพิซซ่าเป็นพิเศษ นี่นะคะบรรยากาศในร้านและเมนูค่ะ เห็นไหมคะว่าเครื่องดื่มเยอะมากนะคะ มีทั้งแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ มีค็อกเทลม็อกเทล มีอาหารนะคะ เรียกน้ำย่อย มีอาหารฝรั่งนะคะ อาหารทานเล่น โอ้โห มีมากมายหลายเมนูมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอเชฟเขาเข้าไปดูข้างในหน่อยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำอาหารของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อู้นี่มี sauerkraut ด้วยนะคะ แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันค่ะ นี่ก็เป็นพิซซ่านะคะ หน้าต่างๆ เอ๊ะวันนี้เราจะกินพิซซ่าหน้าอะไรดี เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าลูกสาวของวีวีนะคะ น้องกีกี้อยากจะรับประทานอะไรบ้างนะคะ เราก็ไปดูโซนอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ โอ้ร้านเนี่ย คนนั่งได้เยอะเหมือนกันนะคะ อากาศถ่ายเทดีมากนะคะ อยู่ตรงเยื้องกับตลาดชิกาด้าเองนะคะ เพื่อนๆ โอ้ ค็อกเทลของเรามาแล้วนะคะ ลูกดิฉันอายุถึงเกณฑ์ดื่มแอลกอฮอล์ได้นิดหน่อยแล้วนะคะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ อ่า วันนี้คุณแม่ก็จะสั่งค็อกเทลให้หนึ่งแก้วเลยนะคะ นี่ก็ของคุณแม่นะคะ เป็นโมเคียโต้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้สีฟ้าสวยงามมากๆเลย ดั่งน้ำทะเลของหัวหินในยามนี้นะคะ เพื่อนๆมาพักผ่อนที่หัวหินนะคะ ชิลๆนะคะ กลางวันก็ไปนอนริมทะเล ตกเย็นก็มานะคะ พักผ่อนหย่อนใจเหนื่อยจากการงานมาค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ค็อกเทลเขาทำได้ดีมากเลย นี่นะคะ เหมาจองสามแก้ว <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ได้เจอลูกแล้วก็ได้เอ่อเมาท์มอยกันนะคะ นั่งพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าวีวีเนี่ยก็เดินทางตลอดนะคะ ทั้งสอนนะคะ สอนอาหาร สอนคลาสธุรกิจนะคะ แล้วก็เอ่อถ่ายทำ YouTube เนาะ แล้วก็ยังมีการเอ่อทำงานออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนอย่างดีเลย จนอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ว่านี่ไงมีที่กินที่เที่ยวที่หัวหินมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ
อ้าวเลยเลยเลยอันนี้เป็นพิซซ่าอะไรเอ่ย
อะไรนะคะ เป็น เป็นพิซซ่าซาลามี่
อ๋อนี่ซาลามี่นะครับนี่เป็นจานแรก อือฮึ พิซซ่าซาลามี่
ค่ะ
อันนี้เป็นซอสของทางร้านเลยใช่ไหม
เป็นซอสของทางร้านค่ะ
อ๋อ นี่เป็นแป้งบางนะครับนี่
ค่ะ บางเน้นบาง
บางๆอ๋อ
แต่เราจะทำพร้อมกันเลยอันนี้เป็นฮาวเอียน จะทาซอสก่อนทั้งสองอย่างเลย
อันนี้เป็นทาง ครับ นี่ ซอสเป็นสูตรทางร้านนะครับเป็น
ค่ะ
อืมนี่เป็นชีสเป็น
สับปะรด
อ๋อ
อันนี้ของคาวาเอียนนะคะ
แล้วนี่ อ๋อ นี่ครับ อันนี้เป็นเชฟพิซซ่าเลย
ค่ะ
<laughs> เป็นส่วนเชฟพิซซ่าอันนู้นเป็นส่วนอาหาร
อาหารเป็นส่วนอาหารค่ะ
ใช่อ๋อ นี่นะครับ
ถ้าซาลามี่ซาลามี่จะมี
อืม อันนี้ซาลามี่
ซาลามี่ค่ะ
เด็ดที่พิซซ่านะครับเขา เอ่ยเขาบอกว่าพิซซ่านี่อร่อยมาก <laughs>
จะจะใส่ชีสเราจะใส่ซาลามี่ข้างบนค่ะ
อืม โรยด้วยชีสเยอะๆเลยนะโอ้โห
ค่ะ
นี่ครับ โรยชีส โอ้จานใหญ่มากเลยนะเนี่ย เป็นซาลามี่ก็โรยชีสเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่ฮาวายเอียนก็ จะ ปกติก็แบบนี้นะคะไม่ใช่ถ่ายอย่างนี้อย่างเดียวปกติก็ชีสเท่านี้เลย
ครับ <laughs> ปกติก็คือใส่ประมาณนี้
<laughs> เยอะแบบนี้เหมือนกันแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ นี่นะนี่ เดี๋ยวทางไอ้ฝั่งนู้นเขาจะพากให้ <laughs> แนะนำ นี่เราเป็นคนถ่าย นี่นะครับก็อบกันไปเลย อืม อบครั้งละสองแผ่น
ประมาณห้านาทีค่ะ
ห้านาที โอเค
ห้านาที
ครับ นี่เป็นสลัด พิซซ่าสลัด อืมสดสด
แซลมอนก่อนแซลมอนแซลมอน
อ
แซลมอนืย่าง
ม นี่สเต็ก ครับ สปาเกตตี้
ใส่เบคอนเบคอนยัง
หลังจากเรานะคะปล่อยอาจารย์ทิวานะคะไปเอิร์กอาร์กอยู่ในครัวนี่ค่ะอาหารออกมาแบบนี้สเต็กนะคะแล้วนี่ก็เป็นไส้กรอกเยอรมันแบบรวมนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำเกรวี่มาด้วยนะคะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าเป็นไส้กรอกที่มี texture แตกต่างกันสี่ชนิดนะคะเราก็สั่งตัวนี้มาเป็นเอ่อของทานเล่นนะคะแต่ดูจานใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆไส้กรอกชิ้นเบ้อเร่อเท่อเลยทีเดียวนะคะ ดูหน้าตาสีสันน่ารับประทาน อันนี้ก็จะเป็นสเต็กด้วย สเต็กก็เสิร์ฟมากับมันทอดนะคะ นี่เมนูนี้คุณทิวาชอบมากนะคะ สปาเกตตี้ที่คุณทิวาไปดูขั้นตอนเข้ามานะคะ นี่สปาเกตตี้มาพร้อมกับ สลัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสลัดแซลมอนนะคะ สลัดปลาส้มนั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นซีซ่ากับปลาส้มนะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกัน แล้วก็นี่คือมัสตาร์ดนะคะเพื่อนๆ ไว้ทานคู่กับไส้กรอกนั่นเอง อู้บรรยากาศดีมีการจุดเทียนมุ้งมิ้งนะคะ นี่เบคอนกรอบโรยข้างหน้ามานะคะพิซซ่ามาแล้วค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ ใส่สับปะรด แล้วก็ใส่ แฮมนะคะ ใส่เบคอนด้วย นี่ โอ้โห ปาปาโรนี่ก็มานะคะ นี่นะคะ เรา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าสามคนจะกินกันหมดไหม กินหมดนะคะ ดูจากขนาดตัวแล้วลูกดิฉันคงจะได้กินหนึ่งชิ้นนะคะ ส่วนฉันกินสองถาดค่ะ นี่เป็นซาลามี่นะคะ กับมะกอกนะคะ นี่ ทาด้วยซอสโพโบโรโรก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ก็คือฮาวายค่ะเพื่อนๆ ฮาวายเนี่ยเป็นหน้าพิซซ่าที่วีวีชอบมากนะคะ ฮาวายเอียนนั่นเอง ชอบมากนะคะ เป็นแป้งบางด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ก็ใส่ชีสแบบว่าเยอะมากนะคะ ใส่ชีสไม่ยั้งเลยทีเดียว มาหัวหินเนาะ โอ้โห ครั้งหน้าก็คิดว่าจะต้องมาร้านนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าติดใจเมนูที่หลากหลาย โอ้ มีชีสยืดด้วย <laughs> นี่นะคะ มารับประทานด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ หลากเมนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ๊ะ เรามีเมนูไหนที่เราลืมอีกหรือเปล่านะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราคิดก่อน ระหว่างคิดก็ขอชิมก่อนนะคะ ทั้งสลัดนะคะ แล้วก็ตัวสเต็กด้วยค่ะ สเต็กนี่จะเป็นสเต็กที่เราเลือกได้นะคะ จะมีเนื้อแบบต่างๆนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถเลือกได้ เออ มาซูมพิซซ่าให้ทุกๆคนหิวไปกับเรานะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าฉ่ำๆชีสเลย น่ารับประทานเป็นที่สุด เดี๋ยวจะต้องแบบว่าทดลองกัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่ไส้กรอกบอกเลยว่าใหญ่มหึมาจริงๆค่ะ นี่นะคะ ทานคู่กับมัสตาร์ดนะคะ ก็จะเข้ากันพอดีเลย นี่เดี๋ยวเราไปชิมสปาเกตตี้ด้วยกันค่ะ ว่าแล้วก็ระหว่างที่ทำเสียงใส่นี่ก็หิวเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะสปาเกตตี้ สั่งสปาเกตตี้พริกแห้งกับเบคอนนะคะ เขาก็จะมีทั้งเบคอนผัดนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เบคอนอบกรอบโรยมาด้วยกันในจานเดียวเลยนะคะ นี่ ส่วนนี้เป็นเมนูที่คุณทิวาชอบนะคะ ก็คือมีซาลามี่อยู่ข้างบนพิซซ่าด้วยนะคะ แล้วก็มะกอกดำค่ะ นี่นะคะ พิซซ่า อืม อร่อยนะคะ มันจะไม่แห้งนะคะ เพื่อนๆ แล้วแป้งก็จะไม่หนาเกินไปนะคะ ดูหน้าตาคนฟินซะก่อน โอ้โห คนอ้วนนี่กินอะไรก็อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ มารับประทานด้วยกันค่ะ นั่ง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 เลยล้อมวงกัน